วิธีสังเกตดวงจิตว่าเทวดาประจำตัวของคุณคือใคร เป็นสายคุณพระหรือสายราหู จากการคำนวณสามตัวท้ายบัตรประชาชน ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ ในร่างของเราทุกคนจะมีสองดวงจิต คือของเรากับอีกดวงจิตหนึ่งที่เราเรียกว่าเทวดาประจำตัวนั่นแหละ และจะอยู่กับร่างนี้จนตาย ดังนั้นทุกคนจะมีสองอารมณ์ในคนเดียวกัน ในวันพระเทวดาประจำตัวจะได้รับสิทธิ์ในร่างของเราให้สังเกตดูจากปกติเป็นคนไม่กินสุรา แต่พอวันพระกลับอยากกิน แถมกินแล้วอร่อย กินแล้วไม่เมา มีความสุข หรือปกติไม่ชอบไปวัด แต่พอวันพระตื่นแต่เช้าตีสี่เตรียมอาหารไปวัด หรือบางคนอารมณ์เปลี่ยนไป วันพระทีไรกลายเป็นคนดุ เจ้าอารมณ์ มันอยู่ที่ว่าอีกดวงจิตข้างในตัวเรา เขาเป็นใคร สายคุณพระหรือสายราหู ชื่อนี้อาจารย์ตั้งขึ้นมาเอง เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ สายคุณพระเปรียบเหมือนตำรวจ สายราหูเปรียบเหมือนโจร ดังนั้นมันคือขาวกับดำ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าในร่างกายเราได้ดวงจิตสายไหน วันนี้เรามาลองดูกัน ให้เอาสามตัวท้ายบัตรประชาชนของเรามาบวกกันจนเหลือตัวเดียว เช่น เลข สี่ห้าหนึ่ง เอาสี่บวกห้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบ เอาหนึ่งมาบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง และตัวอย่างเช่น เก้าศูนย์สาม ก็นำเก้าบวกศูนย์บวกสามเท่ากับสิบสอง ก็ให้นำหนึ่งมาบวกสองเท่ากับสาม นี่คือการหา พอได้เลขมาแล้วก็มาดูว่าเราสายไหนกันบ้าง กลุ่มที่หนึ่งสายคุณพระคือได้เลข หนึ่ง สี่ ห้า เก้า กลุ่มที่สองสายราหูคือได้เลข สอง สาม หก เจ็ด แปด เมื่อรู้แล้วว่าอีกดวงจิตของเราเป็นสายไหน เรามาดูความหมายกัน สายคุณพระเป็นสายที่อาภัพ มักไร้คู่ โดนรังแก หาเลี้ยงคนอื่น เสียสละ และโดดเดี่ยว เศร้า เจ้าน้ำตา ชีวิตมักวนเวียนกับวัด กับการทำบุญโรงทาน ทำคุณคนไม่ขึ้น บั้นปลายชีวิตมักอยู่คนเดียว สายนี้อย่าได้คิดทำความชั่ว เพราะชาติก่อนทำมาหนักแล้ว ถ้าเพิ่มกรรมอีกจะสาหัส บางรายถึงขั้นไปต่อไม่ไหว จบไปก่อนเวลาอันควรก็มี สายนี้ให้เข้าวัด ปฏิบัติธรรม มุ่งทำแต่ความดี จะดีเพื่อชดใช้กรรมแต่ชาติปางก่อน กลุ่มที่สองคือสายราหู เป็นสายที่มาด้วยอำนาจวาสนา เป็นคนใจกล้า ใจใหญ่ จิตใจดี แต่ออกนักเลง มักมีโชคลาภ หน้าที่การงาน มักได้มาแบบไม่ต้องดิ้นรนมาก เป็นคนที่มีเพื่อนฝูง และทำงานได้หลายอาชีพ คนที่อยู่ในสายราหู มักมีพฤติกรรมหลากหลายในตัวเอง เช่น เช้าทำบุญ บ่ายบริจาค ตกดึกเข้าผับกินเหล้า หรือบางคนเจ้าอารมณ์ด่าลูกน้อง ปากร้ายเจ้าอารมณ์ไม่ค่อยทำบุญ แต่มีโชคลาภเสมอ ขายของดี และมักได้อะไรแบบไม่คาดฝัน คือนิสัยสายราหูสายนี้ ต้องหมั่นช่วยคน ทำทาน บริจาค คือถ้าได้เงินมาให้นำเงินบางส่วนมาช่วยเหลือคน จะถูกเติมตลอด หากขี้เหนียวไม่แบ่งปันใคร เงินจะไม่เพิ่มพูน ดังนั้นพอเรารู้แล้วว่าเราสายไหนก็เดินตามสายตัวเอง และจะได้เลิกสงสัยสักทีว่าทำไมเราถึงมีนิสัยมีดวงชะตาชีวิตแบบนี้ และนอกจากนี้ก็อย่าลืมหลังจากที่เราได้ทำบุญ เช่นตักบาตรถวายสังฆทาน หรือแม้แต่การสวดมนต์ เราก็อย่าลืมการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัวของเรา ซึ่งหลายๆคนอาจจะลืมระลึกถึงท่านไป ส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงแต่ญาติผู้ล่วงลับ และเจ้ากรรมนายเวรเสียมากกว่า เช่นนั้นการทำบุญครั้งหน้าก็อย่าลืมกรวดน้ำแก่เทวดาประจำตัวของท่านด้วยค่ะ สำหรับบทกรวดน้ำให้แก่เทวดาประจำตัว ก็ให้เราเตรียมน้ำสะอาดไว้หนึ่งขวด และนำมาจรดหว่างคิ้ว กล่าวคำอธิษฐานจิตดังต่อไปนี้ โดยให้เราตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าว นะโมพุทธายะ ลูกขอเชิญ พระพุทธเจ้า ทั้งห้าพระองค์ โปรดเสด็จมาเป็นประธาน อิทัง สัพพะเทวานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ที่รักษาตัวข้าพเจ้า ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข จากนั้นให้เริ่มเทน้ำลงบนพื้นดิน ลูกขอฝากน้ำอุทิศนี้ไปกับพระแม่ธรณี พระแม่คงคา โปรดมาเป็นทิพยาน ขออานิสงส์ผลบุญกุศลอันใด ที่ข้าพเจ้า ชื่อ สกุล ได้กระทำในวันนี้ทั้งหมดทั้งปวง ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับเทวดาทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้า อยู่ณปัจจุบันนี้ที่ทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ ระบุเรื่องที่ประสบปัญหา ไม่ว่าท่านจะมาจากชาติใด ภพใดก็ตาม ทั้งระลึกได้ก็ดี และระลึกไม่ได้ก็ดี ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอให้ท่านจงมารับกุศล ที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้ โดยมาให้ถึงจุดหมาย อย่าแวะ อย่าเบียนที่ใด ให้กุศลทั่วถึง ทุกท่าน ทุกตัว ทุกตน ทุกภพ ทุกภูมิ ขออานิสงส์ผลบุญดังกล่าวนี้ โปรดกลายเป็นโภคทรัพย์ ตามที่ท่านปรารถนาทุกประการ ตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้ เป็นต้นไปด้วยเทอญ สาธุ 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 เรื่องราวเหล่านี้ที่เรานำมาฝากเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ จะทำไม่ทำก็ขอให้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของท่าน เพราะหากว่าท่านทำด้วยความไม่สบายใจ ย่อมก่อเกิดทุกข์แก่ตัวท่านเองค่ะ แต่ทางเราเห็นว่าหากทำแล้วไม่เบียดเบียนใคร ไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรือผู้อื่น ก็ย่อมทำได้ไม่มีปัญหาอะไร คิดเสียว่าเป็นการส่งสิ่งดีๆให้กันค่ะซึ่งถ้าหากท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ